ผมก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ให้นำกะลาตัวนี้อ่ะกะลาตัวนี้วิธีการนวดนะครับผมอาจารย์ให้ผมนะเอากะลาตัวนี้มานวดนวดคลายเส้นจุดสำคัญของเราก็คืออาจารย์บอกว่า เส้นเส้นของเรา ร่างกายของเราถ้าถูกใช้งาน ใช้งานตลอดชีวิตโดยที่เรา ไม่ได้ทำการ คลายเส้นหรือการบำรุงรักษาทำให้เหมือนว่าเส้นของเรานี้มันเริ่มจะเสื่อมหรือชำรุดหรือ ทำให้ร่างกายของเรานี้แปรปรวนอ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุธาตุทั้งสี่ ที่อยู่ในร่างกายของเรานั้นคือดินน้ำลมไฟ มันแปรปรวนนะครับพูดภาษาทางการ แพทย์แผนแผนจีนนะครับแผนจีนคือธาตุทั้งสี่ของเรานี้มันแปรปรวนแล้วอ่ะเราทำยังไงให้เรา ธาตุทั้งสี่นี้กลับมาสมดุลในร่างกายแล้วก็เส้นเอ็นของเรานี้มันได้รับการตึง มาเป็นเวลานานแล้วเราจะผ่อนคลายยังไงก็คือใช้กระลาตัวนี้นะครับอ่าวิธีการนวดนะครับก็คืออาจารย์บอกว่าอ่าจุดสำคัญจุดศูนย์รวมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามารับรับชมไลฟ์นี้หรือรับชมย้อนหลังนะครับก็คือผมอยากจะบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้ดุลพินิจในการรับชมแล้วก็ แล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับผมผมสำหรับผมนี้